ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้พบกับ ROM Classic ก็อย่างที่บอกครับเราจะกลับมาหวนคืนสำหรับภาค ROM นะครับซึ่งต้องบอกกับน้องๆนะครับมือใหม่และที่กำลังเข้ามาเล่นนะครับสำหรับเกมภาคนี้ที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ และณปัจจุบันเนี่ยในเดือนธันวาคมนะครับได้ประกาศแล้วว่าจะ CBT ให้กับเราเล่นครับในระหว่าง 4 ธันวาคม 2524 ครับถึงเดือนมกราคมในวันที่ 14 2025 นั่นเองครับโอ้โห เปิด test CBT ค่อนข้างที่จะบอกเลยนะครับว่า ยาวนานมากๆสำหรับเซิร์ฟ C ของบ้านเรานั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกน้องๆก่อนว่าเกมภาคนี้เคยเปิดมาแล้วนะครับ และเปิดให้บริการแล้วแต่กลับมาเปิดในเซิร์ฟใหม่นะครับกับ ROM Classic Zeny Only เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจะใช้เซนีทุกอย่างในการซื้อขาย และวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูระบบต่างๆครับก่อนที่เราจะเข้าไป test ในวันที่ 4 ธันวาคมครับว่ามีอะไรกันบ้าง และระบบต่างๆครับเป็นระบบแบบไหนและน่าเล่นขนาดไหนนะครับหลังจากที่ผมได้ไปลองในส่วนของเซิร์ฟจีนมาแล้วนะครับและวันนี้เนี่ยจะเอาข้อมูลทุกอย่างเลยครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆและคนที่กำลังหาข้อมูลที่จะเข้าไปเล่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UG Phone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UG Phone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมระบบแรกครับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับระบบภาคนี้นะครับ ROM Classic ก็คือเรื่องของค่า Stamina ครับเราต้องรู้และก็พื้นฐานของเรื่องของค่า Stamina กันก่อนนะครับซึ่งค่า Stamina นะครับอยู่ตรงนี้นะเขาเขียนบอกรายละเอียดกันหมดแล้วและผมจะอธิบายสั้นๆให้เข้าใจนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับก็จะมีทับ 5,500 ตรงนี้เนี่ยคือค่า Stamina ที่เราจะได้ต่อวันจากการฟาร์มมอนครับซึ่งเกมภาคนี้นะครับเขาได้ปรับมาโดยจะใช้ต่อตัวนั่นเองเราสามารถฟาร์มต่อวันครับได้ต่อตัวซึ่งจะมีเงื่อนไข ง่ายๆเลยครับผมช่วงคลาสแรกเนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ 3,500 ตัวครับในการฟาร์มต่อวัน แต่ถ้าเราทำตัวละครครับเป็นคลาส2เราจะได้เป็น 5,500 ครับผม และถ้าเราทำ high class ครับก็จะเป็น 7,500 และคลาส3ทั้งหมดเนี่ยจะได้วันละ 10,000 ตัวครับ ซึ่งเพื่อนๆก็บอกว่าโอ้ 10,000 ตัวเลยเหรอ วันหนึ่งจะฟาร์มหมดปะเนี่ย มีวิธีง่ายๆครับฟาร์มหมดแน่นอน เพราะว่าเกมภาคนี้ครับมีบอทออฟไลน์ให้กับเราครับ ซึ่งบอทออฟไลน์เนี่ยเราสามารถนะครับได้รับแบบฟรีๆเกมนี้มันน่าสนใจก็คือรับแบบฟรีๆครับ VIP บอทออฟไลน์จะมาในรูปแบบของ Battle Pass ครับ ไม่มีแล้วนะครับที่จะให้เราแบบต้องไปนั่งเติม VIP ประมาณนี้เดือนละเท่านี้นะครับผมต้องหมดค่าใช้จ่ายประมาณนี้ ซึ่งในเซิร์ฟจีนนะครับ ถ้าเข้าเซิร์ฟ C เหมือนกันเนี่ย ถ้าเป็นของฟรีนะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้จะเหมาะ และเป็นมิตรกับสายเติมน้อยและสายฟรีมากๆครับผม โดยนะครับในเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาจะให้เราแบบฟรีๆเลยครับในส่วนของ VIP และในส่วนของบัตรออฟไลน์นั่นเองครับ เราสามารถตั้งฟาร์มออฟไลน์ได้ด้วยนะครับนี่เขาให้เราฟรีเลย แต่ถ้าเราอยากจะได้ของเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถเติมขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 ได้ครับ โดยราคาย่อมเยาครับ 50 หยวนนะครับ กับ 168 หยวนนั่นเองนะครับ โดยการเติมเพิ่มเนี่ย1ก็คือนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ 1 เซนี หลักๆ คือสกุลเซนีอย่างเดียวครับ เกมนี้ทุกอย่างเลยใช้เซนีทั้งหมด วัตถุดิบที่จะเอาไว้ใช้ refine ครับ และในส่วนของการ์ดครับที่จะให้เราเนี่ยไปสุ่มการ์ดนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะ ถ้าเราอยากจะเติมเพิ่มแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ ถ้าเปิดจริงจริงๆอ่ะเราก็ต้องเติมกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าราคามันไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ เอาล่ะวิธีการที่เราจะออฟไลน์เนี่ยออฟยังไงใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยครับ สมมุติว่าผมเนี่ยคลาส2ใช่ไหมคลาส2เนี่ย1วันผมตีได้ 5,500 ตัว ถ้าผมอยากจะปล่อยฟาร์ม ผมอยากจะไปทำงานประจำแล้วแหละอ่ะปล่อยเล่นเกมสักหน่อยให้เรากด auto ตรงนี้ครับ และจะมีคำว่านะครับ on off ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมให้เราตั้งแบบนี้เลยทุกคนตั้งมอนเลยว่าเราจะตีเท่าไหร่ สมมุติว่าผมจะปิดออฟไลน์ 5,500 ตัวอย่างเงี้ยผมกดแล้วมันจะออฟไลน์แล้วก็ปิดเครื่องเลยครับ เราไม่ต้องสนใจอะไรเลยแล้วเข้ามาใหม่แล้ว quest เรานะครับทุกอย่างเราเก็บ stamina ของเราเราก็จะครบนั่นเอง อันนี้คือความง่ายและก็ความสะดวกนั่นเองนะครับในการเล่นเกมนี้ ซึ่งอย่างที่บอกครับถ้าเราฟาร์ม stamina อะไรหมดแล้วมันก็จะไม่ drop อะไรเลยนะครับทั้ง EXP ทั้งเซนีทุกอย่างมันก็จะไม่ drop ในตรงนี้นะครับในการเก็บค่า stamina ต่อวันนั่นเองนะครับผมเราก็ มีเวลาเหลือที่เราจะไปล่าทำ quest นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ความสะดวกง่ายเนาะ และอย่างที่บอกครับ ถ้าสมมุติว่า 1 วันน่ะเราฟาร์มไม่ครบนะครับ เราฟาร์มไม่ครบเนี่ย สมมุติว่า 5,500 ตัวเนี่ย ผมฟาร์มไม่ครบนะครับ EP จะถูกแปลงครับไปอยู่ในซองจดหมายให้กับเราครับ นี่ต่อวันเนี่ยเขาจะคืนมาเลยว่าเราทำอะไรไม่เสร็จใน 1 วันนะครับ นี่เห็นไหมเหมาะมากๆนะครับ จะถูกแปลงเป็นเบสกับค่า job นั่นเอง โดยเราก็จะไม่เสียอะไรเลยใน 1 วันนั้น ถ้าเราทำกิจอะไรเราไม่ครบนั่นเอง อันนี้ก็สะดวกอีกเนาะและหลายคนถามว่าระยะห่างของ monster นะครับในการฟาร์มเนี่ยเท่าไหร่ก็ทั้งหมดแล้วนะครับ ระยะห่างของมอนก็อยู่ที่ประมาณ 40 เวลนั่นเองนะครับผมเราจะฟาร์มที่ไหนก็ได้แต่ห้ามห่าง 40 เวลครับ EP ของเรามันก็จะลดน้อยลงอัตรา drop ของเรามันก็จะลดน้อยลงนะครับผมและข้อดีนะครับในการฟาร์มเกมภาคนี้ ต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าเราเนี่ยทำระบบปาร์ตี้มานะครับ เราก็จะไม่มีการหาร EP เราจะได้ครบ 100% และถ้าเรานะครับไปตีมอนตัวเดียวกับตี้อื่น เราก็มีโอกาสได้ EP 100% โดยไม่มีการหักหารอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เพราะว่าเขาเนี่ยกำหนดไว้ว่าคนที่จะได้ EP 100% ก็คือ 1 ถึง 2 คนครับผมคนที่ 3 ก็จะไม่ได้นะครับผมก็จะได้เฉพาะ 1-2 คนหรือถ้าเรามีตี้นะครับเราไปจิ้มมอนตัวหนึ่งขอแค่จิ้มนะครับผมขอแค่จิ้มมอนตัวหนึ่งเราก็จะได้ 100% ถ้าเราติด 1-2 คนแรกที่ตี monster ตัวนั้นครับผมโอเคนะครับสมมุติว่าตี้ผมเนี่ยไปจิ้มกับอีกตี้หนึ่งนะครับแต่ผมเป็นคนที่ 2 ที่ไปจิ้มมอนตัวนั้นตี้ผมก็จะได้ EP 100% นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกมากๆนะครับ ในการฟาร์มก็จะไม่มีการฟาร์มทับทงทับที่อะไรกันแล้วนะครับผมขอแค่เราเนี่ยตีมอนก่อนเพื่อน 1-2 คนแรกนั่นเองครับค่า stamina หรืออัตราในการ drop ของที่เราจะเผา ต่อวันนะครับ ก็จะมี item ชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าคูณ 4 นั่นเองครับ EP เราก็จะได้ 4 เท่า อัตรา drop ก็จะได้ 4 เท่า มันคือการฟาร์มมอนให้ไวขึ้นมากกว่านะครับ ผมขอพูดอย่างนี้ละกัน ก็คือนะครับ 1 วันเนี่ยถ้าเรานะครับมีงบประมาณหรือเซนีเราสามารถไปซื้อกับ NPC ได้ครับ โดยใช้โซ่ตัวนี้นะครับ ถ้าผมกดขึ้นเนี่ยผมจะสามารถฟาร์มมอนได้ไวขึ้น 1,000 ตัวนะครับผมประมาณนี้ก็เอาง่ายๆครับ ถ้าผมตีมอน 1 ตัว stamina ผมจะคิดให้เป็นคูณ 4 เลยนะครับผมก็คือ 1 ตัวเท่ากับ 4 ตัวก็เอาง่ายเราฟาร์มไวมากขึ้น และอัตราในการ drop ต่างๆนะครับก็จะคูณ 4 นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นเราไปฟาร์ม และเรา drop การ์ดก็จะได้การ์ด 4 ใบประมาณนี้ครับ item นี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ และ EXP และค่า stamina ต่อมาคือข้างล่างครับเพื่อนๆก็จะเห็น 180 ตรงนี้ เขาเรียกว่าค่า stamina ในการลง dungeon ซึ่งมันจะแยกกันนะครับผมไม่รวม EXP กันนะ จะแยกกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ EXP สำหรับในการลงดัน ข้างบนเนี่ยก็จะได้ EXP สำหรับในการฟาร์มมอนนะครับผมเราเนี่ยสามารถเช็คการลงดันได้ครับ ซึ่ง dungeon เกมนี้บอกเลยครับว่ามีเยอะมาก 1 วันเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละ ว่าจะลงอะไรมากกว่านะครับผมนั่นแหละ อันนี้ก็คือดันอุปกรณ์เราก็จะเห็นตัวเลขนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ 30 เขาเรียกว่าเลขเขานะครับที่จะเอาไปนับในตัวเลขลงดัน เพื่อนๆก็จะเห็นว่าของผมเนี่ยมี 180 ใช่ไหม ถ้าผมลงไปนะครับ มันก็จะคิดเป็นกลายเป็น 150 ทับ 180 นั่นเองครับ 1 วันเราสามารถลงดันเนี่ยได้ 180 บอกเราด้วยว่า best เราได้เท่าไหร่ job เราได้เท่าไหร่แต่ละดันเนี่ยให้เราเลือกลงกันเองเลยนะครับ ว่าเราอยากจะลงดันไหนนะครับ ซึ่งดันต่างๆเนี่ยก็จะมีเห็นด้วยไหมก็จะมีดัน MVP ดันมินินะครับ มีดันบอสด้วยนะ ฟาร์มหาของข้างล่างเลยนะครับ อย่างเช่นเราอยากจะได้อาวุธนะครับ นี่มาทำการตีบวกแล้วก็ไปฟาร์มไปเข้าดันตรงนี้นะครับ ก็ บริหารเรื่องของเวลาในการลงดันของเราให้ดีๆนะครับ ในแต่ละวันเนาะเห็นไหมซึ่งค่า stamina ของเราครับสามารถนะครับเพิ่มได้โดยใช้ item หนึ่งครับ ซึ่งมันจะเป็นขวดม่วงแบบนี้ครับผม ซึ่งขวดม่วงเนี่ยมันจะเพิ่มระยะเวลาให้กับเราครับ 60 นาทีเห็นไหมครับ อย่างเช่นนะณปัจจุบันผมจะกดให้ดูนะ ปัจจุบันผมมีอยู่ที่ประมาณ 180 ใช่ไหมครับผมลองกดเพิ่มนะครับผมนี่เราสามารถฟาร์มได้นะทุกคนนะขวดนี้นะครับเรากดตึ้งขึ้นมาปึ้งเราใช้งานนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 60 มันก็จะกลายเป็นระยะเวลานะครับเห็นไหม240 เลย เราก็สามารถลงดันเพิ่มได้อีกนะครับ ซึ่งถามว่าตรงนี้เราสามารถฟาร์มได้ที่ไหนมันก็จะมี achievement ให้กับเรานะครับ ก็คือตั้งแต่เลเวล10 เลย นี่ให้เราไต่มาครับ แล้วเราก็จะได้ขวดนี้นะครับเห็นไหมเราจะได้ขวดนี้ achievement เนี่ยจะมีเลเวล10 20 30 40 นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็พยายามเอาไปใช้ในจังหวะที่มันคุ้มๆนะครับ เวลาเราอยากจะลงดันอุปกรณ์หรือว่าดันบอสเพื่อหาของนะครับ เราก็สามารถกดเพิ่มได้ก็พยายามทำแล้วก็ดองไว้นะครับ เรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องการตีบอส MVP และมินินั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ครับในการตีบอสนะ ซึ่งบอสเนี่ย MVP นะครับจะเกิดในระยะเวลาเดียวกันเพื่อนๆก็จะเห็นนะ แต่นะครับข้อดีนะ ภาคนี้ก็คือจะไม่มีการจองแนวจะไม่มีการล่าบอสทั้งวันทั้งคืนรอเวลาแล้วครับ เพราะว่าเขามีโควต้าให้กับเราครับ 1 วันเนี่ยทุกคนสามารถตีบอสได้ 5 ครั้งต่อวัน และตีมินิได้ 10 ครั้งต่อวันครับ โดยถ้าเราทำหมดแล้วเราก็ไม่สามารถล่าแล้วก็ได้ของอีกแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะ ตัวนี้เนี่ยจะเกิดพร้อมกันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะตีทันหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าแนวเราที่เราไปตีเนาะก็ตีเสร็จแล้วก็ไปตัวอื่นนะครับ ก็สังเกตดีๆว่า สุลต่านเขาไปที่ไหนนะครับผมเขาไปตีตัวไหนถ้าเราเป็นสายงบน้อยหรือว่าสายฟรีต้องตามสุลต่านให้ทันนะครับผมเพราะว่าสุลต่านเนี่ยจะจบบอสไวมากนะครับเขาก็จะไล่เรียงไปแต่ละตัวเลย แต่ถ้าเป็นมินินะครับมินิเนี่ยเวลาเกิดนะครับก็คือจะเกิดตามตอนที่บอสตายนะครับจะเริ่มนับเวลาเกิดเลยนะครับสำหรับมินิเนาะก็จะยึดในส่วนของหลักการภาคเก่าๆภาคเดิมๆนะครับการ drop ของนะครับสำหรับการตีบอส MVP แล้วก็มินินะครับ drop rate ของเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเกมภาคนี้เนี่ยทุกคนในตี้นะครับมีโอกาส drop แบบเท่าเทียมกันครับจะไม่ได้เอาแบบว่า damage คนไหนสูงกว่าในตี้นะครับก็จะได้รางวัลพวกนี้ไปแต่จะได้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันหมดนะครับแล้วแต่ดวงของใครของมันที่อยู่ในตี้และหลายๆคนนะครับถามกันเข้ามานะครับผมว่าตัวละครเนี่ยสามารถสร้างได้กี่ตัวใน 1 ID นะครับซึ่งผมจะแยกอย่างนี้ให้กับเพื่อนๆฟังครับคลังจะใช้รวมกันนะครับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID เดียวกันจะใช้คลังรวมนะครับในส่วนของ stamina จะใช้ร่วมกันนะครับผมอันนี้เนี่ยวางแผนกันดีๆนะถ้าจะเอาตัวเด็กนะครับออกไปหาของและเอามาโยนในคลังให้กับตัวหลักนะครับแต่นะครับที่จะแยกกันจริงๆสำหรับตัวหลักกับตัวรองนะครับใน 1 ID ก็คือในส่วนของ Quest Board นั่นเองครับในตรงนี้นะทุกคน Quest Board เนี่ยเราก็จะใช้ตัวเด็กลงด้วยนะครับผมตรงนี้นะตัวเด็กเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะเกมนี้เพราะว่าจะได้ฟาร์มของพวกนี้นะครับแล้วเอามาโยนเข้าคลังนะครับผมให้กับตัวหลักนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของ Quest Board ผมจะพาเพื่อนๆไปดู Quest Board ครับ Quest Board เนี่ยเราสามารถทำได้นะครับ1วันเนี่ยอยู่ที่3 quest ครับผมโดยแต่ละ quest ครับก็จะได้ของดีโคตรๆเลยครับและทั้ง EXP ด้วยนะครับผมตรงนี้นะก็จะได้ทั้งในส่วนของเซนีถุงเซนี job base นะครับต่างๆที่เราฟาร์มและอย่าลืมครับโซ่เนี่ยค่อนข้างสำคัญถ้าเราไม่ไปซื้อกับ NPC ซื้อถ้าเราไปซื้อกับ NPC เดี๋ยวผมพาไปซื้อนะแพงจัดเลยนะทุกคนถ้าเราอยากประหยัดเซนีนะให้เราสังเกตนะครับ quest board ของเราถ้าตัวไหนที่มันได้โซ่นะครับกดรับเลยนี่อย่างนี้ กดรับเลยนะคือของมันดีมากนะครับโซ่นะยิ่งเราเก็บสะสมโซ่ไว้เยอะนะครับเราก็จะสามารถมีค่า stamina ได้ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการเร่ง EXP อีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกครับมันข้อดีอย่างไรก็คือมันจะไปโยงเข้ากับตัวรองครับถ้าเราทำตัวรองของเราแล้วนะครับซึ่งตัวรองตอนแรกของเราเนี่ยถ้าเราทำตัวหลักของเราถึงคลาส2นะครับเราก็จะสามารถสร้างตัวละครได้อีก1ตัวนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีอยู่3ตัวละครครับที่จะอยู่ใน ID เดียวกันโอเคนะ มี 3 ตัวละครใน 1 ID เดียวกัน แต่เรานะครับอย่าลืมว่าเราต้องทำตัวละครของเราเนี่ยให้ถึงคลาส2ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถสร้างตัวละครเพิ่มขึ้นอีกได้นั่นเองนะครับผม เรื่องต่อมาครับถามว่า 1 วันเราจะทำอะไรบ้าง อย่างที่บอกครับ 1 วันเนี่ยง่าย ๆ เลยให้เราเพื่อนๆนะครับ กดมาที่ตรงรูปไอคอนผู้หญิงตรงนี้ครับ ให้เราไล่ไปเลยครับทำตั้งแต่แรกจนจบนะครับ เพื่อเก็บค่า Active ต่อวันครับ นี่แหละ 1 วันเราจะต้องทำอะไรบ้างครับ มีทั้งบริจาคกิลลงดันนะครับ ส่งสัตว์เลี้ยงไปเข้าไปฟาร์มของนะครับ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดนี้แหละนะครับผมให้เราดูตรงนี้ว่าเราทำอะไรเสร็จแล้วอะไรยังไม่เสร็จนะครับ นี่แหละ 1 วันทำอะไรง่าย ๆ ครับ สั้นๆ เก็บ quest ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะสำหรับภาคนี้ผมชอบมากๆครับผมและมันมีตรงนี้ครับที่เราจะต้องทำค่อนข้างนานพอสมควรและต้องทำควบคู่กันไปกับการเผา stamina ครับเพราะว่ามันเป็นการตีมอนนะครับถ้าเราตีครบ 500 ตัวเราก็จะได้ 1 รอบนะครับทั้งหมดเนี่ยมี 11 รอบ รอบตรงนี้เนี่ยมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามเลเวลของเรานะครับก็คือการเก็บกล่องครับข้อต่อมาครับอย่างที่บอกครับความสำคัญที่สุดของเกมนี้ ก็อย่างที่บอกนะเกือบทุกเกมแหละอ่ะอย่างที่บอกแหละเกือบทุกเกมนะครับก็คือยัดสมุดนั่นเองครับคือการยัดสมุดเกมนี้ก็คือเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็น monster ที่เราไปตีไปฟาร์ม monster ที่เราต้องไปถ่ายรูปด้วยนะครับ ตรงนี้นะมีเยอะครับมีเก็บสมบัติมีถ่ายรูป ซึ่งการถ่ายรูปก็ไม่ยากครับ ให้เรากดที่ map แล้วก็ให้เราสังเกตรูปถ่ายนะครับผมนี่เห็นไหมจะเป็นรูปกล้องแบบนี้ครับ อันนี้แหละก็จะเป็นแบบว่าเก็บ achievement ในส่วนของสมุดนะครับผมการ์ดต่างๆด้วยเหมือนกัน ถ้าเราได้การ์ดมาก็จะเป็น achievement ในการยัดสมุดเหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะ ก็ไม่เหงาแน่นอนนะครับผมถ้าเราว่างเผา stamina อะไรเสร็จเราก็ไปเก็บสมุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือแฟชั่นนะครับนี่การยัดสมุดแฟชั่นครับ เราอย่าลืมนะครับผมเราสามารถเก็บของมา craft ได้เห็นไหมจะเป็นสัญลักษณ์ฟันเฟืองเนี่ยเราสามารถ craft ได้นะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็กดนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันก็จะเปลืองหน่อยนะ เปลืองเหรียญนะครับผมเปลืองเหรียญโพลิ่งแล้วก็ในส่วนของเซนีด้วยนะครับที่เราจะต้องเปลืองไปนะนี่เหรียญโพลิ่งนะครับได้เลยนะครับ มันก็จะมี fail ด้วยนะเห็นไหมอันนี้ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็จับมายัดอย่างนี้เห็นไหมนี่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งการเติมเกมนี้เนี่ยเติมเฉพาะเซนีไม่มีเติมเหรียญมงเหรียญแมวไม่มีครับผม คือถ้าใครอยากได้เซนีเยอะสุลต่านนะครับกดซื้อตรงนี้เลยก็จบนะครับ ก็ได้เซนีมาเลย แล้วเอาเซนีเนี่ยมาซื้อกับ NPC ถ้าใครอยากจะสุ่มกงสุ่มการ์ดนะครับผมนี่เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาแล้วก็มาเล่นมาดูได้นะครับผมเนี่ยนะครับผมถ้าสมมติว่าเซนีเราเยอะเราก็ซื้อนะครับหรือเราฟาร์มนะฟาร์มสมุดการ์ดมาตรงนี้เก็บสะสม แล้วก็ใช้เซนีดูดิ1 ล้านทุกคนในการสุ่มนะสุ่มการ์ดพวกนี้ครับเปอร์เซ็นต์เขาก็บอกอยู่แล้วว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยอะไรอยู่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผมตรงนี้นะเห็นไหม สนุกกันละสิใครที่แบบว่าสายฟาร์มเซนีสนุกกันเลยนะครับผมนี่ยังไงสุลต่านก็ต้องการอยู่แล้วนะครับผมเราสังเกตเห็นไหมครับแฟชั่นเกมนี้ครับใช้เซนีแบบจุกๆเลยนะครับผมใครที่เป็นสายแฟชั่นอยู่แล้วอยากได้แฟชั่นไปใส่นะครับตรงนี้เอาเรื่องอยู่นะทั้งหมดตัวนี้นะครับเห็นไหม 64M โอ้โหตึงจัดเพื่อนๆดูนะครับตรงนี้นะจะเป็นค่า status ของแฟชั่นนะครับค่า status แฟชั่นจะไม่มีแล้วนะถ้าเป็นภาคก่อนเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเรานะครับแต่เกมภาคนี้เป็นค่าตรงให้กับเราเลยสำหรับค่าแฟชั่นนะครับเห็นไหม นี้บวก10นะครับผมแต่ถ้ามันเป็นภาษาจีนนะผมแปลไม่ได้นะครับว่ามันคืออะไรนะเห็นไหมมันเป็นค่าตรงเลยซึ่งเกมนี้ระบบอาชีพนะครับก็เข้ามาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 2-2 คลาส3นะครับตัน110นะครับผมนี่เข้ามาหมดเลยนะทุกคนนะนี่เห็นไหมใครที่ต้องการเล่นอะไรนะครับสามารถสวิตช์ได้เลยนะโดยเกมภาคนี้นะครับถ้าเราสวิตช์เนี่ยเราจะใช้เซนีค่อนข้างเยอะนะในการสวิตช์โดยเราจะใช้เซนีในการสวิตช์อาชีพได้นะครับผมตรงนี้นะถ้าใครเล่นมาแล้วอยากจะสวิตช์ไปอีกอาชีพหนึ่งนะครับแต่ถ้าสวิตช์อาชีพในคลาสตัวเองเนี่ยก็จะใช้เบาหน่อยนะครับใช้ไม่เยอะนะจะใช้การ์ดในการย้ายได้นะครับแต่ถ้าสวิตช์เป็นอาชีพอื่นเนี่ยโอ้ก็ใช้เซนีเยอะนะทุกคนตรงนี้เนี่ยผมยังเล่นไม่ถึงนะครับผมก็เลยไม่สามารถรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ต่อมาครับก็คือเรื่องของระบบทำของทีนี้เรามาดูระบบทำของครับจะแตกต่างอะไรจากเกมภาคอื่นหรือเปล่าอย่างที่บอกครับ1ก็คือเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์ครับอัปเกรดอุปกรณ์นะครับก็เลเวลตรงนี้เนี่ยเลเวลอุปกรณ์นะครับจะขึ้นตามเลเวลของตัวละครอยู่แล้วนะครับเราสามารถอัปเกรดได้เลยนะครับซึ่งมันจะติดลงไปในช่องนะครับผมไม่ได้ติดกับอุปกรณ์นะในการอัปเกรดเท่านั้นนะครับในการอัปเกรดเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องของการ refine ในการตีบวกเนี่ยมันจะติดไปกับอุปกรณ์นะครับผมตรงนี้นะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำตัวไหนจะทำอุปกรณ์ไหนนะครับตรงนี้นะก็พวกโอลิอะไรเนี่ยก็หามานะครับผมก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับแต่ในการตีบวกเนี่ยสิ่งที่แพงที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายครับผมในการตี1ครั้งอย่างเช่นผมจะตีบวก9เนี่ยดูดิ โอ้โห 90,000 นะครับผม 90,000 เซนีนี้ไม่ใช่น้อยนะครับเราก็ฟาร์มค่อนข้างยากอยู่นะแล้วก็นะครับผมในการตีบวกเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 15 นั่นเองนะครับการตีบวกเนี่ยเกมนี้ผมชอบระบบนะครับก็คือมันมีการันตีทุกคนเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเลยอะการันตีแบบไหนอะทุกคนติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกชุดอุปกรณ์เนี่ยที่เราฟาร์มมาให้มันครบเนี่ย6ชิ้นนะเราจะได้การันตีมาเลยเห็นไหม 100% เนี่ยถ้าผมจะขึ้นบวก9นะผมต้องจ่าย 200,000 นะ ดูค่าใช้จ่ายนะครับผมต้องจ่าย 200,000 เลยทุกคนดูดิถ้าสายเติมเนี่ยตีบวกตันเลย15เลยจบๆไปนะครับผมได้อยู่การันตี 100% เนี่ยก็คือบวก4นะครับผมตีบวก5เนี่ยก็คือมีโอกาส1แหกนะครับการแหกเนี่ยของเกมนี้ก็คือ1ตีนะครับจะมีโอกาสลด กับแหกค้อนแดงต้องหาของมาซ่อมนะครับผมอันนี้หลักการในการ DeFi นะครับในการตีบวกเนาะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหลักการในการทำออฟแมวนะครับแล้วแต่เราว่าเราจะทำออฟแมวอะไรแล้วก็ในการอัพขั้นอุปกรณ์นะครับเห็นไหมจะเป็นขีดอยู่เงี้ย ถ้าเป็นขั้น3เงี้ยถ้าผมเพิ่มขั้นนะครับก็จะได้เพิ่มมาเป็น 5% นะเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม ขั้น3นะครับของมันก็จะตึงๆหน่อยขึ้นนะครับมันก็จะแรงเนาะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการใส่การ์ดนะครับผม โอเคสำหรับข้อมูลนะครับในการเล่นเกม ROM Classic สำหรับภาค Only เซนีนะครับใช้เซนีทั้งหมดในเกมเลยก็จะมีประมาณนี้ถ้าใครนะครับชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปและถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ